สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับมิ้นอีกแล้วจ้า มื้อนี้มิ้นก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดต้มเส้นเด้อจ้า ตีนไก่เปื่อยๆเส้นนุ่มๆเด้อจ้า สิเฮ็ดกินหรือสิเฮ็ดขายก็ได้เด้อจ้า เดี๋ยวมิ้นสิพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อจ้าว่ามิ้นใส่หยังแหน่ ฝากทุกคนกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นเนาะ เดี๋ยวมิ้นสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นต้มเส้นที่มิ้นสิพาเฮ็ด ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นตีนไก่จ้า ลูกชิ้นปลาจ้า คอไก่จ้า แล้วก็ปีกบนจ้า อันนี้ก็เลือดไก่ แล้วก็เครื่อง เครื่องที่มิ้นสิใส่ในน้ำซุปจ้า อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าเด้อจ้า แล้วก็วุ้นเส้นเด้อจ้า แล้วมิ้นก็ตั้งน้ำไว้แล้วจ้า อันนี้ก็มิ้นก็สิเอารากผักชีนะจ้า มีรากผักชีกับพริกไทยดำ แล้วก็เครื่องพะโล้เด้อจ้า เครื่องพะโล้นี่มิ้นสิบ่เอาผงมันเด้อจ้า สิเอาแต่ไม้หอมมันเนาะ อันนี้ก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยจ้า ซีอิ๊วดำจ้า แล้วมิ้นก็สิใส่ปีกบนไก่ลงไปจ้า แล้วก็ตีนไก่ คอไก่จ้า แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะจ้า แล้วเราก็ตุ๋นไว้ก่อนเด้อจ้า เพื่อสิให้ตีนไก่มันเปื่อยเนาะ แล้วมิ้นก็ใส่เกลือลงไปจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้จ้า อันนี้ไก่ก็เริ่มเปื่อยแล้วจ้า แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อจ้า มิ้นก็สิใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสจ้า แล้วก็น้ำตาลเนาะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยเรื่อยจ้า พอไก่เราเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่เลือดไก่ลงไปจ้า แล้วก็ลูกชิ้นปลาจ้า แล้วก็วุ้นเส้นจ้า มิ้นก็สิเฮ็ดหลายจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าคนหลายเนาะ ก็เลยต้องเฮ็ดหม้อใหญ่จ้า อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้มิ้นเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า เราก็สิมาตักใส่ถ้วยเด้อจ้า สิเฮ็ดกินก็ได้จ้า หรือสิเฮ็ดขายก็ได้เนาะ นี่จ้า เป็นตาแซ่บ ใส่เครื่องหลายหลายเนาะจ้า มันจั่งสิแซ่บเนาะ อันนี้ก็ถั่วงอกจ้า กระเทียมเจียว แล้วก็ใบหอมโรยจักหน่อยเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า